สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการวิเคราะห์ทองคำนะคะของ Singsangnapa นะเป็น EP ที่ 8 แล้วนะคะ วันนี้มาพบกับอ้อมนะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทิศทางราคาทองคำเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคา Gold Spot เนี่ยปรับตัวทะลุ 1,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แล้วนะคะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต่ำกว่า 1,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะ แต่เนื่องด้วยนะคะค่าเงินบาทในประเทศไทยนะมีการแข็งค่านะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าราคา Gold Spot เนี่ยไปไกลแล้วเหมือนกันนะคะ กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคา Gold Spot นะคะมีการปรับตัวขึ้นนะคะ ถึงอยู่ที่ระดับ 1,720 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เลยค่ะ เนื่องจากนะคะแรงหนุนนะคะในการเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ทองคำนั่นเองนะทำให้ตลาดหุ้นนะคะทั่วโลกเนี่ยปรับตัวดิ่งลงหลังตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ปรับตัวลงแรงนะคะทำให้มีการเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะคะ ประเภททองคำนั่นเองนะคะ ทำให้ตัวเลขหุ้นเนี่ยก็คือตกลงดิ่งลงนะคะในหลายจุดเลยนะคะ เนื่องด้วยเหตุปัจจัยนะคะที่เศรษฐกิจในสหรัฐเนี่ยอาจจะยังไม่ฟื้นตัวนะคะ เนื่องจากไวรัสโควิด -19 นั่นเองนะ ถ้าเกิดเราดูข่าวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตนะคะในสหรัฐเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะคะทำให้ความเชื่อมั่นนะคะใน เศรษฐกิจนะคะก็อาจจะ ลดลงและปลายสัปดาห์นะคะ ก็ตลาดหุ้นนะคะ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ราคาทองคำในบ้านเรานะคะ ที่ประกาศวันนี้นะคะ วันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2563 เนี่ย ราคาทองคำแท่งนะคะ ขายออกบาทละ 25,400 นะคะ รับซื้อบาทละ 25,300 ค่ะ แต่ราคา Gold Spot นะคะ อยู่ที่ 1,730 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทั้งนี้สัญญาทองคำนะคะ ถูกกดดันจากแรงขายนะคะ สินทรัพย์ปลอดภัย หลังจากที่ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ มีการปรับตัวฟื้นขึ้นนะคะ จากในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แต่ราคาทองคำนะยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์นะคะ รวมถึงการดีดตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะคะ หรือผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอีกด้วยนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนนะคะ ลงทุนเกี่ยวกับหุ้นนะคะ ซึ่งได้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะคะ แต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นในทิศทางไหนเนี่ย เราก็ต้องติดตามข่าวด้วยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะ มันมีการปรับเปลี่ยนเป็นในทุกๆเวลานะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าดูเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจนะคะ วันนี้ประกาศตัวเลขออกมาแบบนี้ หรือว่า พรุ่งนี้เป็นตัวเลขอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบเลยนะคะจากวันนี้นะก็ถือว่าราคา Gold Spot นะคะสูงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะราคา Gold Spot เนี่ยต่ำกว่า 1,700 เหรียญนะคะแต่ว่าวันเสาร์นี้นะคะก็ณปัจจุบันเนี้ยราคา Gold Spot อยู่ที่ 1,730 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วนะคะก็มีการปรับตัวขึ้นมานะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยทิศทางจะเป็นอย่างไรนะคะก็ต้องติดตามด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดใครนะคะที่สนใจนะที่จะลงทุนทองคำแท่งนะคะทาง Singsangnapa นะคะก็มีจัดจำหน่ายนะคะสามารถซื้อขายได้นะคะทองคำแท่งของเราเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.6 กรัมไปจนถึง 10 บาทเลยนะคะใครที่สนใจนะอยากจะซื้อสะสมหรือซื้อเก็งกำไรนะคะก็สามารถแอดไลน์ @snp999 ได้เลยนะคะหรือว่าจะเข้าไปติดตามนะคะเพจ Facebook นะคะบริษัท Singsangnapa นะคะพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะช่อง YouTube ของเรานะคะก็ Singsangnapa นะพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะคะหรือว่านะคะจะซื้อทองคำรูปพรรณนะคะเราก็มีจัดจำหน่ายนะสามารถดูหน้าเพจ Facebook ของบริษัท Singsangnapa ได้เลยนะคะเรามีโปรโมชั่นหรือว่าความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะเราก็จะลงไว้ที่หน้าเพจ Facebook นะคะ วันนี้นะคะก็ประมาณนี้แล้วกันสัปดาห์หน้านะคะข่าวหรือว่าเศรษฐกิจนะคะทั่วโลกเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามด้วยนะคะวันนี้อ้อมนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ